สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ เป็นธาตุดิน ตัวเจ้าชะตาของราศีกันเนี่ยได้สิบดาบ อาจจะเจ็บป่วยกระทันหัน หรืออาจจะโดนพิษของเศรษฐกิจพิษโรคระบาด โดนหักหลังเจ็บป่วยกระทันหันได้หมด ต้องอยู่เฉยๆนิ่งๆ และไม่สามารถทำอะไรได้เลย สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้เด็กหนุ่มถือเหรียญนะคะ จะมีแนวทางใหม่ๆมาในการทำเงิน ซึ่งเนี่ยมันมากระทบเขา พอไอ้สิ่งใหม่ๆมันมากระทบแล้วมันเป็นแนวทางใหม่ ซึ่งเขาไม่ถนัดเนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเขาจะไปทางไหนไปไม่ถูกทำตัวไม่เป็นอย่างเงี้ย หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าฉันไปไม่รอดแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้มันต้องเปลี่ยนไปอีกทางนึง ซึ่งธุรกิจอันนี้ฉันก็ทำมาจนชำนาญแล้วจะให้ฉันไปเปลี่ยนทำอาชีพอย่างอื่นเนี่ยฉันคงทำไม่ได้ก็อาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าไอ้ตัวที่มันเข้ามากระทบเนี่ยมันเป็นธุรกิจแนวใหม่ หรือว่ามันเป็นการสร้างการก้าวไปในแนวใหม่ จะไม่ได้เป็นแบบเดิมๆไงคะธุรกิจเก่าๆที่มาเช้ากับเย็นหรือว่าทำเป็นเวลาจะไม่มีเป็นบางส่วนเท่านั้นไม่ใช่ทุกส่วน แต่มันจะลดน้อยลง สมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นธุรกิจใหม่ๆนะคะ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีนะคะ จะได้เศรษฐกิจอะไรใหม่ๆแปลกๆเข้ามาอีก ในเมืองไทยเราจะมีสิ่งที่มันก้าวหน้ากว่าเดิมไปอีก แล้วสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้เขาได้เดอะซัน เฮ้ยมันจะมีจริงๆใช่ไหมความเจริญรุ่งเรืองอ่ะใช่ไหมมันมีใช่ไหมแล้วเราจะได้อะไรจากตรงนี้มั่งก็ความเจริญรุ่งเรืองไงคะแสงสว่างมันส่องตรงไหนมันงอกงามตรงนั้นแต่ละคนก็คิดว่าเฮ้ยโควิดลงเฮ้ยไอ้นู่นไอ้นี่เศรษฐกิจแย่ทุกคนก็จะไปมองจุดที่มันเล็กๆอ่ะ เอาล่ะเธอเรียกจุดเล็กๆเหรอโควิดเนี่ยใช่ค่ะมันแต่ละจุดแต่ละจุดเราต้องรู้จักเลี่ยงมันสิคะเก็บร่างกายที่มันแข็งแรงเนี่ยเพื่อที่จะทำเงินให้กับตัวเราและครอบครัวแล้วก็แผ่นดินที่เราอาศัยไงคะมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่ไม่ประมาทเลยนะคะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่ละเลยและคนที่ประมาทต่างหากละคะเราไม่ได้ประมาทนี่คะเราก็ไม่ต้องไปกลัวกับโควิดคุณก็ไปดูเอาสิคะทางรัฐบาลเขาก็ให้วิธีการป้องกันตัวเป็นเช่นไรอย่างเงี้ยคุณก็เอาไปทำตามอย่างได้เลยเพราะว่าอันนั้นเป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นเลยนะคะที่เราสามารถทำกันได้นะคะสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดสิ่งที่มันศิวิไลมันกำลังจะมาก็มีความคาดหวังนะชาวราศีกันขนาดเขาโดนสิบดาบนะเออเขาก็ยังมีความคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะมาจริงๆอ่ะแล้วเราทำอะไรได้บ้างนี่ขนาดเขาหยุดพักเขาน่าจะโดนพิษเศรษฐกิจมากกว่าทำอะไรไม่ได้มันเลยแบบช็อกน็อกกลางอากาศเหมือนกับว่าเขาอยู่เฉยๆเนี่ยเขาคิดด้วยไงเขาคิดไปถึงเดอะซันไงฮะว่ามันมีความเจริญมาตรงนั้นตรงนี้ให้ทำไอ้นี่ทำไอ้นั่นแต่ในการคิดของเขาคือมันยังหยุดนิ่งอยู่ในสิบดาบเนี่ยมันหยุดนิ่งแต่ไม่ใช่บอกว่าทำไม่ได้ คือการหยุดนิ่งเขาอาจจะหยุดนิ่งแค่ช่วงระยะจังหวะเวลาของเดือนมีนาคมนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาอาจจะเติบโตเจริญรุ่งเรืองก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่าตัวสุดท้ายนะมันเป็นตัวหนึ่งเหรียญมันหมายถึงสิ่งดีๆงามๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาถึงคุณจะเจอโควิดนะแต่คุณก็มีโอกาสมาในนั้นนะคะคุณเห็นแสงสว่างมันได้เพราะเนี่ยค่ะ The Sun มาเลยขึ้นในความคิดคุณเลยคุณคาดหวังเลยว่ามันจะต้องเจริญมันจะต้องโหเจิดจรัสไปทั่วแน่เลยประเทศไทยรุ่งเรืองแน่ๆเลยมีคนคิดดีว่าในประเทศเราเนี่ยจะมี The Sun ขึ้นมาจะมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีธุรกิจใหม่ๆจะมีสิ่งที่มัน Amazing Thailand นะคะมันจะมีจริงๆ ต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้สามไม้เท้าเขามีธุรกิจที่มั่นคงเขาก็หยุดรอดูก่อนเขาก็พักก่อนเขาก็นู่นนี่นั่นของเขาไปนะเขารอจังหวะเขาดูเป็นเขารอเป็นเขาไม่ได้ผีผลามแล้วเมื่ออดีตที่ผ่านมาไม่นานนี้นะคะได้แปดไม้เท้าได้งานแบบที่ว่าไม่คาดหวังมาก่อนเลยมาเป็นงานที่มันมั่นคงก้าวหน้ามันเป็นธุรกิจที่มันดีไม่คิดว่ามันจะได้แต่มันพุ่งมาเร็วมากมันมาแบบโอ้โหเฮ้ยปึ๊บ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 ไม่คาดฝันเลยว่าเขาจะได้แล้วก็อนาคตที่จะถึงนี่ไงคะก็หมายถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เขาได้สิบไม้เท้าเห็นไหมงานมันมากแต่ว่าไอ้กำลังเรามันมีเท่านี้มันจะไปไม่ไหวเขาก็บอกว่าสิบไม้เท้ามันภาระมันหนักเกินไปนะมันเยอะเกินไปช่วยปลดปลดมันออกซะบ้างก็จะดีนะเพราะตัวเองอะได้สิบดาบไงตัวเองอะปัจจุบันอะตัวเองได้สิบดาบอดีตมันคือเรื่องของอดีตปัจจุบันนี้ต่างหากที่มันสำคัญคุณต้องมานั่งมองที่ว่าเมื่อก่อนหุ้ยได้งานมาเยอะจริงๆแต่วันนี้มันกลายมาเป็นภาระไงมันกลายมาเป็นภาระที่สิบไม้เท้ามันขึ้นมาคุณจะต้องแบกมันคุณจะต้องจัดการกับไอ้ไอ้สิ่งที่คุณได้มาเอ้ยแล้วคุณมาเพิ่มเติมมันอีกอย่างเงี้ยคุณจะไม่ไหวเพราะตอนนี้วิกฤตเศรษฐกิจนี้มันหยุดมันชะงักคุณจะทำยังไงได้มั่งคุณว่าอย่างนี้มันมีอะไรที่สามารถที่จะทำได้ไหมเพราะว่างานเนี่ยตอนนี้งานมันหนักมากๆเลยอะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยคุณจะได้งานใหญ่แล้วงานเนี่ยมันเป็นงานที่หนักมากเกินที่ตัวคนเดียวจะรับไหวต้องหาผู้ช่วยมาช่วยนะคะเพราะคุณไม่ยอมปล่อยอ่ะยังไงคุณก็จะแบกมาไอ้สิบไม้เท้าเนี่ยคุณบอกว่าฉันทำไหวฉันทำไหวเดี๋ยวมีคนมาช่วยเองอะค่ะยังไงก็มีคนมาช่วยเพราะ ไพ่เนี่ยมันบอกเลยนะคะว่ามันมีแนวทางแก้ไขที่ออร่ากำลังบอกอยู่เนี่ยก็คือคนที่กำลังโดนวิกฤตเศรษฐกิจด้านโควิดแล้วก็อาจจะเป็นการเจ็บป่วยกระทันหันคุณไปรอดนะคะเพียงแต่บางครั้งในสิบไม้เท้าเนี่ยเราต้องหาคนมาช่วยแบกช่วยปันออกไปบ้างมันจะได้เบาแล้วเราจะได้มีแรงไงคะไม่งั้นเราจะไม่มีแรงนะคะเราจะลุกยังไม่ไหวอยู่แล้วเรายังแบกอีกสิบไม้เท้าอย่างเงี้ยโอ้โหคุณได้มาอย่างแบบฟรีๆฟลุกๆแล้วนะหนักมากๆเลยต่อไปนะคะปัญหาที่คุณอยากแก้ไขเขาได้ห้าไม้เท้าเป็นการต่อสู้ที่สำคัญมากๆเลยเขาอยากแก้ไขไอ้การต่อสู้เนี่ยเขาไม่ต้องการให้มีการต่อสู้ทำยังไงได้มั่งเอาล่ะฉันไม่อยากเห็นการต่อสู้กันเลยเธอเธอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมเห็นไพ่เราก็จะบอกว่าในแนวทางแก้ไขนะคะมันได้สี่ไม้เท้ามาความมั่นคงมันคือสิ่งที่อุดมสมบูรณ์อันนี้มันจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาด้านการขัดแย้งได้เลยเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าปัญหาของคุณเนี่ยคืออะไร เมื่อปัญหาของคุณมาตรงนี้ คุณก็ใช้ความมั่นคงหรือว่าเป็นทรัพย์สินเป็นเงินทอง หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะต้องมาแก้ไขด้านนี้นะคะ คุณก็เอาไปจัดการ ความมั่นคงจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของการขัดแย้งได้เป็นส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะเป็น สิ่งที่คิดอยู่ในใจด้วย The Lover ความรักเป็นความโรแมนติกเป็นสิ่งดีๆนะในมันขึ้นอยู่ในจิตใจเขา รู้สึกเห็นความสดใส รู้สึกเห็นความมีชีวิตชีวา รู้สึกมันมีความรักอะในโลกใบนี้ แหล่งต้นกำเนิดของความรัก แล้วก็ไปยังสรรพสัตว์ แล้วก็ยังต้นไม้ใบหญ้าแหล่งน้ำ หรือว่าท้องฟ้า หรือว่าอากาศอะไรเงี้ย มันได้หมดนะคะ คือเขามีความชุ่มชื้นอยู่ในใจ เขามีความกระชุ่มกระชวยอยู่ในใจ แล้วเขาเห็นความที่มันจะเป็นแผ่นดินทองอะนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้อะแล้วมีความรักเกิดขึ้นจริงๆ ความรู้สึกกระชุ่มกระชวยที่เขามีโดยที่เขาไม่เคยมีมาก่อนนะนี่ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีกันท่านเนี้ยไม่เคยมีความคิดว่ามันจะมีความกระชุ่มกระชวยแล้วเหมือนว่ามีความหวังอะแต่วันเนี้ยเขามีความหวังว่ามันมีจริงๆไอ้ความรักเนี่ยมันมีจริงๆจุดกำเนิดของความรักเนี่ยมันคือการให้แบบนี้เองเหรอคุณคิดดีมากเลยนะเนี่ยออร่าว่านะ คิดไปถึงจุดต้นกำเนิดของความรักเลยอะว่ามันคือสรรพสัตว์คือการให้ คือการให้แล้วไม่หวังผลตอบแทนออร่าสาธุด้วยนะ คุณคิดได้ดีมากๆเลยอะกำเนิดของมนุษย์ทุกคนก็คือความรักอะนะคะ มันถูกต้องเลยนะ สามารถแปลได้หลายอย่างขึ้นอยู่กับไพ่ประกอบอะนะคะ ว่ามันจะไปทิศทางไหน แต่ทิศทางนี้มันคือความคิดของเขา เขาไม่ได้ไปแอบหลงรักใครนะคะ แต่เขามองไปที่มนุษย์โลกและจุดต้นกำเนิดของความรัก ใบสรุปใบสุดท้าย เขาได้หนึ่งเหรียญมาหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นการงานการเงินที่เจริญรุ่งเรือง ทุกอย่างจะก้าวหน้าไปแบบต่อยอด มันจะไปของมันได้โดยที่คุณเนี่ยนั่งมองเลยว่า เฮ้ยมันไปได้จริงๆอ่ะ มันทำได้จริงๆอ่ะ คุณดูสิคะ ฟ้านี่ประทานเงินลงมาให้เลยนะ เห็นไหมคะ แล้วทุ่งหญ้าสีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในความอุดมสมบูรณ์ มันจะเป็นเงินเป็นทองบนผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนั่นหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสีเขียวมันจะสร้างเงินได้หมดเลยนะคะ จากพืชผลการเกษตรเราไม่คิดมาก่อนเลยว่าเฮ้ยผืนแผ่นดินแค่นี้มันทำเงินได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ใช่อุตสาหกรรมนะ แต่มันเป็นเกษตรกรรมแล้วมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนึ่งเหรียญตัวเนี้ยดีมากๆเลย คือเห็นภาพชัดกว้างทุ่งหญ้าใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็เป็นสิ่งที่เขียวขจี มันจะสร้างเงินเม็ดเงินให้กับเราได้อีกแล้วค่ะ ฝากชาวราศีกันย์พิจารณาด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณดวงชะตาชาวราศีกันย์ เป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ